สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออการใช้ AppSheet กับงานข้อมูลสุขภาพชุมชนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาทันตสาธารณสุขเลย เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพว่าไอ้เจ้าเครื่องมือที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเนี่ยมันช่วยเรื่องเก็บจัดการ แล้วก็เอ่อนำเสนอข้อมูลสุขภาพได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
ค่ะ เรื่องข้อมูลสุขภาพชุมชนนี่สำคัญมากนะคะ การจัดการข้อมูลดีๆเนี่ยมันเป็นหัวใจเลยสำหรับหลักสูตรนี้วัตถุประสงค์ก็คือ อยากให้นักศึกษาหรือคนทำงานเข้าใจก่อนว่าเอ่อทำไมข้อมูลมันสำคัญ แล้วก็ต้องทำเป็นด้วย ตั้งแต่อธิบายได้ออกแบบฐานข้อมูลเบื้องต้นเป็น สร้างแอปง่ายๆ เก็บข้อมูลวิเคราะห์นิดๆหน่อยๆได้ด้วย AppSheet นี่แหละค่ะ
ครับ ฟังดูเป็น skill ที่เอ่อจำเป็นมากเลยนะฮะในยุคนี้ งั้นเราเริ่มตรงเอ่อพื้นฐานเลยดีไหมครับ เรื่องการออกแบบฐานข้อมูลนี้แหละที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นก่อนจะไป AppSheet
ใช่ค่ะสำคัญมาก เหมือนเราสร้างบ้านต้องมีฐานรากที่ดีก่อน คือต้องเข้าใจว่าเราอยากเก็บข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้คือ fields นะคะ แล้วจะจัดกลุ่มข้อมูลยังไง เป็น tables แล้วมันเชื่อมกันยังไง relationships พวกนี้ค่ะ ปกติเราก็จะเริ่มง่ายๆบน Google Sheets นี่แหละค่ะ เช่นออกแบบตารางเก็บข้อมูลคนในชุมชน ตารางเยี่ยมบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ พอโครงสร้างข้อมูลเราโอเคแล้ว AppSheet ถึงจะเข้ามาช่วยได้เต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเตรียมข้อมูลใน Google Sheets ให้ดีๆก่อน แล้ว AppSheet ค่อยมาสร้างเป็นแอปครอบอีกที แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ AppSheet เป็นแพลตฟอร์มแบบ no code คือแทบต้องเขียนโค้ดเลย เราแค่เชื่อม AppSheet กับแหล่งข้อมูลเราอย่าง Google Sheets หรือ Excel จากนั้นก็ใช้เครื่องมือลากๆวางๆ สร้างหน้าจอแอป หรือสร้างฟอร์มให้กรอกข้อมูลผ่านมือถือได้เลย ง่ายมากค่ะ
โอ้โหพอเป็น no code แล้วลากวางได้นี่ เออมันดูเข้าถึงง่ายมากเลยนะครับ น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่หน้างานได้เยอะเลย แต่ทีนี้เอ่อมันทำได้แค่โชว์ข้อมูลกรอกฟอร์มง่ายๆหรือเปล่าครับ หรือว่ามีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
มีมากกว่านั้นแน่นอนค่ะ ตรงนี้แหละที่ AppSheet น่าสนใจ นอกจากหน้าจอธรรมดาแล้วนะคะ เราใส่เหมือนแบบว่าสมองให้แอปได้ด้วย พวก expressions คล้ายๆสูตร Excel แต่เก่งกว่าค่ะ เช่น สั่งให้คำนวณ บี เอ็ม ไอ อัตโนมัติเลยจากน้ำหนักส่วนสูงที่กรอกเข้ามา
โอ้โห คำนวณ บี เอ็ม ไอ อัตโนมัติในแอปเลย อันนี้เห็นภาพเลยครับ ลดเวลาลดผิดพลาดไปได้เยอะเลย แล้วเรื่องเอ่อความปลอดภัยข้อมูลล่ะครับ ถ้าแอปเดียวใช้กันหลายคนหลายหน่วยงาน
คำถามดีมากค่ะ AppSheet มีสิ่งที่เรียกว่า Security Filters ค่ะ อันนี้สำคัญมากกับงานสาธารณสุข เรากำหนดได้เลยว่าใครเห็นข้อมูลส่วนไหนได้บ้าง แก้ไขได้ไหม เช่น อสมหมู่บ้านก ก็เห็นแค่ข้อมูลคนในหมู่บ้านตัวเอง คนอื่นหรืออสมหมู่บ้านอื่นก็จะไม่เห็นข้อมูลส่วนนี้เลยค่ะ ช่วยเรื่องความลับความปลอดภัยข้อมูลได้ดีมากค่ะ นอกจากนั้นก็มีทำพวกรายงานเป็น พี ดี เอฟ ได้ ทำแดชบอร์ดสรุปภาพรวมข้อมูล หรือแม้แต่ใช้ จี พี เอส ระบุตำแหน่งที่เก็บข้อมูลก็ยังได้ค่ะ
โหความสามารถเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบนี้เอ่อการเอาไปใช้จริงในงานสาธารณสุขชุมชนก็น่าจะได้หลายอย่างเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ตั้งแต่ตอนพัฒนานะคะ คือต้องทดสอบแอป แก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ไปจนถึงเอาไปใช้จริง แล้วก็วางแผนการใช้งาน ส่วนตัวอย่างการใช้งานจริงนี่เอ่อมีเยอะมากค่ะ อย่างเช่น แอปบันทึกข้อมูลคลินิกทันตกรรมชุมชน หรือแอปติดตามพัฒนาการเด็ก หรือแอปเฝ้าระวังไข้เลือดออก ที่ให้อสมลงพื้นที่เก็บข้อมูลลูกน้ำยุงลาย แล้วก็บันทึกพิกัด จี พี เอส ถ่ายรูปส่งเข้าระบบได้เลยทันที
อ๋อครับครับนึกภาพตามออกเลย จากเดิมที่อาจจะต้องใช้กระดาษรอข้อมูลเป็นอาทิตย์ กลายเป็นข้อมูลมันเข้าส่วนกลางเกือบจะทันทีเลย
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ถ้ามองภาพใหญ่นะคะ AppSheet มันเหมือนเครื่องมือที่มาช่วยให้คนทำงานสาธารณสุขเนี่ยสร้างเครื่องมือดิจิทัลใช้เองได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องรอไอทีหรือจ้างคนนอกเสมอไป มันทำให้การเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ การใช้ข้อมูลในชุมชน มันง่ายขึ้น เร็วขึ้น ตอบสนองปัญหาได้ทันท่วงทีมากขึ้นจริงๆค่ะ
ครับ ชัดเจนเลย และสำหรับคนที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วสนใจเอ่ออยากจะลองศึกษา AppSheet เพิ่มเติม ไปหาข้อมูลได้จากไหนบ้างครับ
หลักๆ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ appsheet ดอท คอม ได้เลยค่ะ มีเอกสาร มีวิดีโอสอนเยอะเลย หรือถ้าน้องๆ นักศึกษาในหลักสูตรก็จะมีเอกสารประกอบการสอน หรือตัวอย่างแอปที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ค่ะ
สร้างแอปเก็บข้อมูลสุขภาพมันง่ายขึ้น เข้าถึงได้มากขึ้นแบบนี้ มันจะเปิดโอกาสให้เราเอ่อคิดวิธีใหม่ๆ ในการรับมือกับปัญหาสุขภาพในชุมชนที่มันซับซ้อนได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปคิดกันต่อได้นะครับ